ไม่รู้
เกมตัดกำลังน้องหมาครับกำลังเตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวเราจะไปแข่งเกมอะไรนะ ไม่บอกดีกว่า
ไม่บอกยังไม่บอก
อุบ ไว้ก่อนเนาะ
ได
แต่อันเนี้ยไว้สำหรับ
้
ตัดกำลังน้องหมาขัดจังหวะเอา <laughs> หม่ำไหมวัดกระบอย
เดี๋ยวนะ ว่ากระบอยไม่หม่ำว่ากระบอยไม่หม่ำไปแล้วไปแล้ว ใช่หาทางหาช่อง
พี่
ยังไม่ได้ใส่ตอนนี้หรอกเดี๋ยว ล้อฟรีมากเลย
ต้อง
แสดงว่าลูกๆต้องได้ยินแน่ๆเพราะว่าเสียงมาถึงนี่นะใช้ความสามารถกันเอาเองนะเพราะว่าจะมีตัวช่วยไม่ใช่สิตัว ถ่วง ตัวถ่วงมากกว่ามีกี่ด่าน
กติกาด้วย
1 2 3โอ้มีตลอดระยะทางเลยนะ6 ด่าน ใครออกนอกเส้นถือว่าแพ้นะออกข้างทางจะแพ้นะ
อย่าลืมเนาะ
อ่ะเดี๋ยวมีของรางวัลแจกแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็รับโบรชัวร์ของโรเลตและพี่โค้ชก่อน เพราะว่าในนี้มีข้อมูลในการตอบคำถาม อ่ะคนละหนึ่งใบ โชคดีว่า อ่ะช่วยแจกช่วยแจก อ่ะรับคำถามเลย
พี่นารับโบชัวร์ก่อน
ขอยาแก้อมเจ็บคอได้ไหมคะ ช่วงนี้ระหว่างพักก็อ่านเพลินๆนะเดี๋ยวจะมีคำถามแล้วก็มีของรางวัลมอบให้แต่ว่าคนนั้นต้องตอบคำถามให้ถูกนะ ก็เลยถ่ายรูป อ่ะแล้วขออีกหนึ่งคนแถวแรกก็ได้ค่ะแถวแรกเลย แถวนี้ยังขาดอีกหนึ่งคนค่ะพี่ปอมเลย
แถวสองเนี่ยแถวสองเนี่ย
ค่ะแถวใครแถวมันนะคะอย่าไปวิ่งผิดแถวนะ เกมนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะจะมีพี่ปอมกับพี่เวอร์สาธิตก็คือจะวิ่งผลัดกันโดยคนแรกถือไม้ผลัด แล้วก็โขกหัวตัวเองอ๋อไม่ใช่ อ๋อถือไม้ผลัดแล้วก็วิ่งไปอ้อมเก้าอี้ฝั่งนู้น แล้วก็วิ่งกลับมา แล้วก็ส่งไม้ผลัดให้คนที่สอง โดยที่น้องหมานะคะ จะต้องไปด้วย ใครที่หมาใส่สายจูงแล้วไม่เดินก็ไม่ต้องใส่สายจูงก็ได้ค่ะ แต่ให้เขาวิ่งตามเราให้ได้ เขาต้องตามเราไปให้ได้ นะคะ แล้วก็ ได้ปิดตัวได้ แล้วก็จนถึงคนสุดท้ายของทีม ใครมาถึงเส้นชัยก่อนทีมนั้นชนะ แล้วก็ใครที่มาถึงเส้นชัยสุดท้ายทีมนั้นแพ้นะคะ เล่นสนุกสนุกเนาะ โปรดทราบ
สาธิตอยู่นี่
ออกซ้ายอ้อมซ้าย ไปเลย อันนี้สาธิตให้ดูนะ นี่ไม่ต้องใช้สายจูงก็วิ่งได้นะ วิ่งตาม น้อง อ้อมไม่เป็นอ้อมไม่เป็นไม่เป็นไรหมาอ้อมไม่เป็นไม่เป็นไรแต่คนต้องอ้อมแต่ว่าต้องกลับมาให้ถึงนะ ยังต้องรอให้ลูกมาก่อนนะถึงจะส่งไม้ได้
ให้หมาข้ามเส้นอ่ะ
ให้หมาเข้าเส้นตลอด โอเค ดี อันนี้โหดโหดไปนิดนึง โอ้ โกย โกยทยอย อ่ะ โอเคเข้าใจกติกาไหมคะ พี่ปองเสียพลังงานเธอปองบอกว่าเอ๊ะ ไม้อยู่นี่ และอีกหนึ่งย่าม อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะ อย่าไปโขกโป๊กอย่าไปโขกโป๊กคนข้างหลังหรือว่าน้องหมานะอ่ะปล่อยปล่อยรับอีกมุมเลยลูก อ่ะออกทางซ้าย แล้วก็ไปวน ไม้ น้องหมาให้ทุกคนกลับมา พร้อมไหมคะ ทีมหนึ่งมีหก ออกทางซ้ายนะ แล้วก็วนอ้อมมาทางขวาเอาวนซ้ายทางนี้ โอเค เอาล่ะ พร้อมยัง ก็ พร้อมไหม ก่อนอ๋อส่งใช่ปะ ทางนู้นเหรอทางนู้นลูก เจลลี่ กำกับด้านนู้นด้วยนะเจลลี่ อ่ะพร้อมนะ
เชอรี่จะถ่ายรูป